สำหรับใครที่มองหารถบ้านคุณภาพดีขับดีหรูหราในราคาจับต้องได้ คันนี้ Honda Accord ครับ ตอบโจทย์แน่นอน รถจริงอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาใหม่สุวินทวงศ์ สี่สิบหก บอกเลยว่าผมมีโปรโมชั่นเด็ดๆสำหรับโปรโมชั่นเปิดสาขาใหม่จัดเต็มให้แน่นอน วันนี้ผมพามารับชมแล้วครับ พร้อมกับโปรโมชั่นดีๆในคลิปนี้นะฮะสภาพโดยรวมบอกเลยว่าสวยเหมือนใหม่มากนะครับคันนี้ฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มได้นะครับ รถปี สองพันสิบแปด เป็น Honda Accord รุ่นนี้บอกเลยว่าสวยจริง วันนี้พามาชำแหละให้พี่ได้รับชมแล้ว พาดูทุกซอกทุกมุมทุกจุดเหมือนพี่มารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์ด้วยตนเอง คุณดูภายในก่อนนะครับนี่ออปชั่นจัดเต็มแบบนี้รีวิวให้ทุกจุด โครงสร้างภายนอกภายในความสะอาดสะอ้านฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเพียง เก้าพัน ปลายเท่านั้นสนใจดูให้จบอย่าพลาดเลยนะครับ สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมปานเพชรยนต์นะฮะพามารับชมครับอีกหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากนะฮะเป็นรถใหญ่หรูหราขับดีและราคาจับต้องได้ครับคันนี้เป็น Accord สองจุดศูนย์ ตัว อี แอล นะฮะปี สองพันสิบแปด สวยๆอีกหนึ่งคันครับตัวถังสีบรอนซ์นะครับเลขไมล์เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเท่านั้นนะฮะราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทวันนี้ผมพาทุกท่านมารับชมคันนี้นะครับสำหรับรุ่นตัว อี แอล เนี่ยเป็นตัวท็อปสุดของเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ในเจเนอเรชันที่ เก้า นะครับผมมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ฟังก์ชันครบครบออปชั่นจัดเต็มแบบนี้นำมาให้ได้รับชมกันแล้วครับสีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายวันนี้ผมจะพาพี่ทัวร์รับชมรถคันนี้ครับเหมือนมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์ด้วยตนเองสภาพสวยๆนำมาให้พี่ได้รับชมกันใครมองหานะครับทะเบียน เจ็ดหนึ่งเจ็ด คันนี้นะฮะบอกเลยว่าน่าใช้สุดๆนะครับสีบรอนซ์นะครับรถสไตล์ผู้บริหารไม่แค่แสนเดียวฟรีดาวน์ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่น บาทวันนี้ผมพาพี่มารับชมเหมือนพี่มารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์ด้วยตนเองทั้งๆที่พี่นอนอยู่ที่บ้านก็สามารถรับชมรถได้แล้วนะครับใครอยากได้รถคันนี้ไว้ใช้งานนะฮะรีบติดต่อสอบถามหาผมได้โดยตรงผมปานเพชรยนต์ครับนะฮะเป็นที่ปรึกษาการขายบริษัทเพชรยนต์นะฮะมีประสบการณ์ขายมามากกว่า แปด ปีผ่านการอบรม เอส เอส ไอ Walking Step ครับ ที เอส ซี จาก Toyota Omotenashi ทักษะการขายการบริการแบบญี่ปุ่นจาก Isuzu ถ้าเกิดว่าใครอยากได้รับการบริการที่ดีเยี่ยมนะฮะโทรหาผมได้เลย ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า ครับบริการด้วยใจประสบการณ์ไฟแนนซ์เนี่ยมากกว่า แปด ปีด้วยซ้ำสนใจรีบติดต่อมาครับผมสามารถหาไฟแนนซ์ลงให้พี่ได้นะครับดันช่วยทุกคันดันทุกเคสดูแลด้วยใจใส่ใจเหมือนคนในครอบครัวมาดูรายละเอียดตัวรถกันครับเรื่องของฝากระโปรงหน้าครับคันนี้ไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มแบบนี้นะฮะไฟหน้าได้เป็น แอล อี ดี ครับมี Daytime Running Light นะฮะกระจังหน้าได้เป็นโครเมียมครับ สวยๆเลยนะครับแล้วก็มีในเรื่องของเลขทะเบียนเจ็ดหนึ่งเจ็ดไฟตัดหมอก แอล อี ดี ด้านล่างมีมาให้แบบนี้นะครับจุดเชื่อมต่อด้านข้างนะฮะแนบชิดนะ แนบชิดเดี๋ยวมีเก็บงานให้นิดหน่อยนะผมว่ามันอ้านิดนึงด้านบนนะครับ แล้วก็ล้อแม็กครับเป็นทูโทนปัดเงาตัวแม็กเนี่ยนะฮะได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ มาให้แล้วนะครับตัวนี้จะเป็นขนาดอยู่ที่ประมาณ สิบแปด นิ้วนะฮะได้ในเรื่องของยางปี สองพันยี่สิบสี่ ครับเป็นยางโอตานินะฮะแล้วที่สำคัญเฉพาะตัวยางเนี่ยราคาเกือบ สามหมื่น นะครับและยางใหม่ด้วยปี ยี่สิบสี่ นะฮะเหลี่ยมสันคมตัวรถด้านข้างสวยชัดเจนเลยนะครับไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มนะครับในเรื่องของกระจกมี lane watch ให้กระจกปรับพับเก็บไฟฟ้าปรับองศาไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยว lane watch จะอยู่ด้านล่างตัวกระจกเองไม่มีแตกนะครับไม่มีแตกไม่มีร้าวกระจกแท้เดิมโรงงานของ Honda จะต้องมีโลโก้ H ที่อยู่ตรงนี้สังเกตดูนะครับ โลโก้ H นะจะอยู่ตรงนี้แล้วก็มีมี keyless ในประตูคู่หน้านะครับและเป็นมือเปิดประตูเนี่ยเป็นโครเมียมรอบคันบนหลังคาไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม หลังคาไม่มีบุบไม่มีลักยิ้มแบบนี้ มือเปิดเป็นโครเมียมรอบคันล้อแม็กฝั่งนี้ไม่มีรอยปีนฟุตบาทมาแน่นอนรถสวยพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคันอยากได้คันนี้ไปใช้งานรีบจัดเลยไฟท้ายได้ Full แอล อี ดี ไม่แตกไม่ร้าวไม่มีไอ้น้ำมีเซ็นเซอร์ให้รอบคันทั้งหมดนะครับตัวนี้ด้านหลังได้มาถึงสี่จุดโลโก้ Accord แล้วก็มีคิ้วมีคิ้วด้านล่างที่เป็นโครเมียมมาให้ไฟทับทิมด้านล่างให้มาถึงสองจุดสภาพโดยรวมสวยมาก จุดเชื่อมต่อฝั่งนี้อ่านิดนึงเดี๋ยวเก็บงานให้ตรงนี้เดี๋ยวเก็บงานให้ล้อแม็กสวยๆไม่มีรอยปีนฟุตบาทมา สภาพโดยรวมสวยมาก ใครอยากได้คันนี้ไปใช้งานรีบติดต่อสอบถามหาผมได้โดยตรงโทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ พี เอ อาร์ เอ็น พี ไอ หนึ่งเก้าเก้าสอง เห็นไหมฮะสภาพดีมากไม่มีรอยปีนฟุตบาทจุดเชื่อมต่อด้านข้างแนบชิดแบบนี้ไม่อ้าออกเหลี่ยมสันคมตัวรถสวยชัดเจนไม่มีบุบไม่มีลักยิ้ม กระจกมองข้างไม่มีแตกกระจกแท้เดิมโรงงานจะต้องมีโลโก้ Honda ชัดเจนอยู่แล้ว โลโก้ Honda เปิดเข้ามาด้านในตัวนี้จะออกแบบเป็นโทนสีที่เป็นสีดำ สีดำสวยๆแบบนี้เลย หุ้มหนังมาให้นี่คือรถสไตล์ผู้บริหารสภาพดีมากๆฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่น เท่านั้นเองนะครับได้รถปี สองพันสิบแปด ไปใช้งานตัวนี้เป็นสีดำนะฮะภายใน แล้วก็มีปุ่มปรับรถกระจกเป็น One Touch แค่ด้านคนขับที่เขียนว่าออโต้นี่มีเซ็นทรัลล็อกปุ่มพับพับกระจกปุ่มปรับกระจกไฟฟ้า ปรับองศากระจกมาครบๆเลย ด้านล่างมีแป้นเบรกครับที่ใช้งานน้อยมากนะฮะ เบาะคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้ามาให้แล้วเป็นตัวท็อปนะสำหรับตัวนี้พวงมาลัยหุ้มหนังมาให้ คอนโซลหน้าเป็นแบบ bucket seat นุ่มๆเลย นุ่มๆแต่เป็นผิวเรียบทำความสะอาดได้ง่าย ทำความสะอาดได้ง่ายมากๆนะพวงมาลัยหุ้มหนังมีตกแต่งด้วยลาย Kevlar ตรงนี้จะเป็น rain wash rain wash มาให้เดี๋ยวผมจะขึ้นรถแล้วก็เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องยนต์ให้พี่ๆได้รับชมกัน เป็น push start มาให้แล้วกด push start ครับ ง่ายๆเลยนะฮะ แล้วก็ตัวเบาะเนี่ยสามารถปรับ Memory Set ให้ด้วยนะ สภาพดีมากเลยนะครับคันนี้อ่ะ พวงมาลัยหุ้มหนังตกแต่งด้วยลาย Kevlar ด้านบน แล้วก็มีในเรื่องของปุ่ม multifunction ที่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยสั่งงานด้วยเสียงเมนูต่างๆมีให้ใช้มี cruise control มาให้ดูเลขไมล์ก่อน หนึ่งหมื่น อ๋อขออภัย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน โลถือว่าใช้งานน้อยมากๆฝั่งนี้จะเป็นอัตรารอบนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นเกณฑ์น้ำมันด้านบนจะเป็นอุณหภูมิความร้อนซึ่งอยู่ในเกณฑ์ปกติ ซึ่งอยู่ในเกณฑ์ปกติรถปี สองพันสิบแปด คันนี้หน้าจอค่อนข้างสวยได้หน้าจอสัมผัสที่ด้านล่างแล้วก็ได้จอมอนิเตอร์ที่อยู่ด้านบนให้เลือกใช้นะครับนะฮะคือมันจะเป็นสองระยะเนาะจะบอกว่ายังไงเดียมันจะเป็นสองระยะแบบนี้หนึ่งเลยนะครับเราสามารถสัมผัสจากตรงนี้แต่ดูจากหน้าจอตรงนี้ได้ว่าฟังก์ชันที่เราใช้มันคืออะไรนะครับตอนนี้เราเปิดวิทยุไว้แต่ผมปิดเสียงไว้ เพราะว่าจะต้องรีวิวให้พี่ๆได้รับชมกันนะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายในพวงมาลัยได้ไม่ต้องห่วง ฟังก์ชันครบๆนะหน้าจอสวยๆแอร์ดิจิตอลออโต้แยกอุณหภูมิมาให้ซ้ายขวาเห็นไหมฮะซ้ายขวาแบบนี้เลยแยกซ้ายขวาชัดเจน มีในเรื่องของฟังก์ชันต่างๆนะฮะในแอร์มีมาให้กดออโต้ออโต้ได้หมดเกียร์ออโต้มีม่านตรงนี้ครับเดี๋ยวผมลองกดม่านให้ดูนะม่านบังแดดด้านหลังนี่เวลาขึ้นก็ง่ายๆเอาลงก็ง่ายๆ นะครับแต่เวลาเรากดขึ้นอย่างนี้สมมุติว่าเรากดค้างไว้ ผมใส่เกียร์ถอยนะเพราะใส่เกียร์ถอยมันก็ลดลงโดยที่ไม่ต้องไอ้นี่พอใส่เกียร์เดินหน้าต่อ นะฮะ ม่านไม่ขึ้นนะม่านมันจะต้องกดขึ้นอีกทีหนึ่งนี่คือม่านบังแดดของ Accord สามารถทำได้นะครับมีช่องเก็บของคู่มือสำเนารถอยู่ครบแบบนี้ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าสวยๆเบาะหนังมีรูระบายอากาศรูระบายความร้อนปรับไฟฟ้าจากด้านหลังได้ด้วย เห็นไหมครับอันนี้เป็นรถสไตล์ผู้บริหารเบาะหนังเต่งๆตึงๆนะฮะตึงมากเลยนะครับได้ในเรื่องของเสา A ความเป็นสีเบจได้อารมณ์ luxury หรูหรา หรูหรามากๆได้คันนี้ไปใช้งานคุ้มค่าคุ้มราคาจัดได้จัดนะครับจัดได้จัดฟรีดาวน์ผ่อน หนึ่งหมื่น ผ่อน หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะฮะเผลอๆอาจไม่ถึงด้วยถ้าเครดิตดีนะครับตัวนี้ครับได้กระจกปรับแสงอัตโนมัติมีมาให้แล้วนะม่านบังแดดนะครับนี่ดูก่อนนะครับผมมีในเรื่องของกระจกให้ทั้งสี่ทั้งสองบานเลยนะครับทั้งสองสองสองม่านเลยนะครับแม่บ้านชอบแน่ๆเลยนะฮะแล้วก็คอนโซลด้านหน้าเป็นแบบ bucket seat นุ่มๆตกแต่งด้วยลายกราฟิกลายไม้นิดนึงนะครับได้รถคันนี้ไปใช้งานบอกเลยคุ้มๆครับคุ้มเลยนะได้คันนี้ไปนะครับ ไม่อยากเป็นรถที่รถสไตล์ผู้บริหารเดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังแล้วก็ไปดูห้องเครื่องนะฮะด้านหลังก็นะครับมีม่านบังแดดให้นะครับแล้วก็นอกเหนือจากตรงนั้นมีช่องแอร์ให้ นะฮะอุณหภูมิรวมนะ ด้านหลังเบาะหนังแน่นๆมีรูระบายความร้อนนี่คือรถสไตล์ผู้บริหารสภาพโดยรวมสวยใหม่แบบนี้ฝ้าเพดานสะอาดสะอ้านไม่มีรอยยันอักขระใดๆได้คันนี้ไปใช้งานบอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะครับเป็นรถสไตล์ผู้บริหารในระดับ premium car D segment แบบนี้ได้คันนี้ไปจบแน่นอนครับใช้งานได้อีกเป็นสิบปีครับรถปี สองพันสิบแปด ราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับฟรีดาวน์ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่น บาทได้คันนี้ไปใช้งานสนใจติดต่อหาผมได้โดยตรงนะครับเดี๋ยวผมพามาดูห้องเครื่องกัน เปิดมาดูขุมกำลังใต้ฝากระโปรงครับเครื่องยนต์ของคันนี้เป็นแบบเป็นเบนซินขนาด สองจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้าขับเคลื่อนเลื่อนเลื่อนไหลประหยัดน้ำมันกว่าที่คิดครับและดูแลง่ายไม่มีระบบเทอร์โบซับซ้อนอะไหล่มีเยอะในตลาดศูนย์ครับบริการรองรับทั่วประเทศนะฮะและแน่นอนว่าสภาพเครื่องของเราเนี่ยผ่านการตรวจสภาพมาแล้วเต็มระบบครับ พร้อมใช้งานได้ทันทีนะฮะรถสวยมากไม่มีรอยน้ำมันเครื่องรั่วไหลหัวน็อตทุกจุดครับไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับเครื่องเดินเบาจริงนะฮะนี่สภาพสวยใหม่ หัวน็อตทุกจุดเบ้าชงเบ้าโช้คไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแบบนี้ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับหัวน็อตไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขนะฮะ โช้คขึ้นสุดลงสุดครับตัวนี้ฝากระโปรงหน้าเป็นโช้คอัพฝากระโปรงมาให้แล้วซื้อรถกับผมน้ำมันเครื่องผมเปลี่ยนให้แบตเตอรี่ถ้าเกินสองปีผมจัดการเปลี่ยนให้เลยนะครับคุณมาดูก่อนนะตัวนี้นะฮะน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้แบตเตอรี่เปลี่ยนให้เคมีภัณฑ์ไม่มีรั่วไหลรั่วซึมหัวน็อตทุกจุดระหว่างฝากระโปรงหน้ากับโครงสร้างตัวรถครับที่เป็นจุดเชื่อมกันไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับแก้มข้างไม่มีเปลี่ยนมาเม็ดลงเม็ดอาร์คครับเรียงกันเป็นตับแบบนี้ไฟหน้าแท้เดิมโรงงานครับจะต้องเป็นของสแตนเล่ชัดเจนนะสแตนเล่คานบนหม้อน้ำไม่มีบิดเบี้ยวแบบนี้ครับรถสวยพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคันนี่ฮะสแตนเล่ชัดเจนครับรถสวยจริงนะฮะหัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับเหลี่ยมสันฝากระโปรงไม่มีบิดเบี้ยว ซีลซิลิโคนต่างๆอยู่ครบรูระบายอากาศรูระบายความร้อนต่างๆอยู่ครบได้คันนี้ไปใช้งานรีบติดต่อสอบถามหาผมได้โดยตรงโทรมาที่ ศูนย์ แปด สอง ครับ ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หก เก้า แอดไลน์ พี เอ อาร์ เอ็น พี ไอ หนึ่ง เก้า เก้า สอง สภาพโดยรวมสวยมากๆนะฮะแล้วก็ดูสปอตเม็ดองเม็ดอาร์คครับนี่เรียงกันเป็นตับแบบนี้ครับประกบกันสามแผ่นยืนยันได้ว่ารถคันนี้ไม่ได้ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนตรวจพบเจอนะครับชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเหลี่ยมด้านข้างประตูไม่มีบิดเบี้ยวหาป้ายคำเตือนลมยางต่างๆอยู่ครบแบบนี้หัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับ หาสภาพดีจริงนะครับม่านบันดงบันแดดด้านข้างมีให้ครบเซตเลยนะฮะมีครบเซตแบบนี้ครับนี่คือรถสไตล์ผู้บริหารนะมันสามารถเกาะได้นะครับแต่เบื้องต้นผมมือเดียวไม่ถนัดต้องขออภัยนะฮะ นี่ให้ดูในเรื่องของคีบ robot จะเป็นจุดเดียวที่ไม่โดนสีนะครับเป็นจุดเดียวที่ไม่โดนสีของคีบ robot นั่นเองนะฮะสภาพโดยรวมก็บอกเลยว่าเหมือนใหม่ เหมือนใหม่เหมือนสภาพป้ายแดงนะครับเปิดมาครับด้านหลังมีในเรื่องของพรมกระดุมปลูมาให้เสร็จสับเรียบร้อยนะตัวนี้ก็มาจากโรงงานตัวนี้มียางอะไหล่มีชุดแม่แรงต่างๆอยู่ครบครับนะฮะรถสวยพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคันสักหลาดต่างๆสะอาดสะอ้านมากนะฮะ เห็นไหมครับเหลี่ยมไม่มีบิดเบี้ยวซีลซิลิโคนต่างๆอยู่ครบไฟแท้ไฟเดิมจะต้องเป็นของสแตนเล่ครับชัดเจนเลยนะฮะ ไม่มีบิดเบี้ยวแบบนี้ได้สภาพแบบนี้ไปใช้งานเนี่ยสภาพครบๆนะครับรถไม่เคยมีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนตรวจพบเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำครับเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนนะนี่คุณดูสภาพภายในนะฮะแล้วก็นี่ เม็ดคีบ robot เช็คให้ดูครับจะได้รู้ว่ารถไม่เคยชนหนักนะครับเราเพชรยนต์ซื้อรถเข้ามาเนี่ยนะครับรถก็คือคัดเกรดมาแล้วนอกเหนือจากนั้นเรายังมีการตรวจรถให้กับลูกค้านะครับทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบสี่รายการนะครับตรวจรถว่ามีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาไหนมาไหมและที่สำคัญเราป้องกันการโอนไม่ได้ก็คือเราจะโอนเป็น เป็นชื่อเพชรยนต์ก่อนทุกคันนะครับจะโอนเข้าเป็นชื่อเพชรยนต์ก่อนทุกคันเพื่อป้องกันนะครับว่าตัวรถมันจะโอนไม่ได้นะครับราคาคันนี้นะครับตั้งไว้ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับฟรีดาวไม่ต้องมีเงินก็ออกรถคันนี้ได้เหมือนกันผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับผ่อนนานสูงสุดได้แปดสิบสี่งวดอาชีพไหนก็กู้ได้ครับขอแค่มีรายได้เริ่มต้นที่ หนึ่ง สองหมื่น บาทขึ้นไปนะครับหรือ ถ้ารายได้อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน อย่างเงี้ยครับก็ขอคนค้ำอนุมัติง่ายแน่นอนครับรถของเรา ออกทุกคันพร้อมบริการหลังการขายมีรับประกันเครื่องเกียร์นะฮะ หนึ่งปีเต็มหรือ สองหมื่น กิโลและยังสามารถซื้อประกันเพิ่มในราคาพิเศษได้ด้วยนะนะครับรถปี สองพันสิบแปด เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ อี แอล ตัวท็อปเลขไมล์เพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโล สภาพดีๆแบบนี้นะครับเบาะหนังปรับไฟฟ้ากล้องถอยภายในหรูลายไม้นะครับพื้นที่กว้างขวางขับดีประหยัดไม่จุกจิกได้คันนี้จัดไฟแนนซ์ง่ายพร้อมใช้ทันทีสำหรับใครที่มองหาอยู่นะครับก็มาเอารถคันนี้ไปใช้งานได้นะฮะสภาพดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยนะครับแล้ว คุณดูก่อนเดี๋ยวให้ดูภายนอกภายในนี่คือสภาพที่เรารีวิวเสร็จเรารื้อแล้วนะครับรื้อมาให้คุณคุณได้รับชมกันนะฮะอย่าลืมนะครับ Accord ตัวนี้มาก่อนได้ก่อนฟรีดาวน์ผ่อนเบาๆเท่านั้นมีแค่คันนี้คันเดียวครับรีบเลยแล้วเจอกันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับสำหรับวันนี้นะครับก่อนจากกันไปนะฮะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยเพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทุกวันเลยนะฮะเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ